อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ใน Roblox นั่นเองนะ วันนี้เราจะมา เล่น map Brookhaven นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูบ้านก่อนว่าเราจะทำบ้านอะไรดี บ้านอะไรวะอะไรเนี่ย ทุกคนเรามาดูบ้านหลังนี้กัน หาก่อนนะ พูดกับใครวะ บ้านหลังนี้เคยเอาไปใช้แล้ว วันนี้มาดูบ้านหลังอื่นกัน แป๊บหนึ่งนะ วันนี้จะทำบ้านอะไรดี บ้านนี้แล้วกัน วันนี้เรายังไม่เคยเอาไปใช้กับทุกคนนะ โอ้ บ้านหลังนี้เราจะตั้งบ้านว่า บ้าน ใคร บ้านคนใจดีแล้วกันเนาะ บ้านคนใจดี ด้วย เราตั้งชื่อบ้านนี้ว่าบ้านคนใจดีแล้วกัน โอ้อันนี้นอนอย่างสบายเลยอ่ะ บ้านคนใจดี สมน้ำหน้า ว่าให้โดนแบน ที่พี่แบนเนี่ย เดี๋ยวมันมาขโมยเงินไง พี่รู้ฤทธิ์ไอ้นี่มันแบบ ฤทธิ์ไอ้นี่มันดีตรงไหนวะ คือแบบ แบนแบบออกไปแบบเนี้ย ก็ง่ายสุดแล้วเพราะว่ามันมีปีกไง เราจับปีกมาก็รู้แล้ว โอเคทุกคนงั้นเราไปดูห้องนี้ อันนี้คือห้องน้ำนะ ห้องน้ำส่วนตัว ห้องน้ำส่วนตัวนี้สวยอ่ะ หรูเลยอ่ะ บ้านคนใจดีนี่สร้างสุดเลยนะเนี่ย อุตส่าห์แบบ ตัวนี้คือแบบดีมาก เปิดเตาผิงเพื่อ เดี๋ยวละคร Brookhaven ก็มาแล้วทุกคนของพี่อ่ะ อุ้ยใครมา เอือก ไว้ เออ ไปให้หมดก็ยังดี พี่เป็นคนที่รู้ฤทธิ์นะ รู้ฤทธิ์คนไหนที่มากดกิ่ง คือแบบถ้าเป็นคนขโมยเงินนี่พี่เอาเลยนะเนี่ย เพราะพี่รู้ฤทธิ์เขาดีว่ามันจะมาทำอะไรในบ้านเรา วันนี้คือแบบอยากนอนห้องตรงนู้นห้องตรงนู้นมันสวย มันคือห้องแบบหรู มันเป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่ของเราคือห้องนี้เลย เราเคยเอามาถ่ายให้ทุกคนดูใช่ไหมเนี่ย แสดงว่ายังนะ คือตอนนี้เดี๋ยวเราไปซื้อไอติมกัน เดี๋ยวกลับมา ต้องล็อกด้วย นี่ไงไอคนนี้ไง นี่ไงมันมาแล้ว ตั้งแต่ทีแรก วันนี้ขับรถ คันนี้แล้วกัน วันนี้ลงไปด้านล่าง จำไว้นะว่าเราอยู่หลังที่19แต่วันนี้เพิ่งเรียนเสร็จอ่ะ 11:30 จบคลิปเลยแล้วกัน วันนี้คลิปเราอาจจะน้อย น้อยนิดนึงนะทุกคน น้อยหน่อย น้อยหน่อยหน่อยก็ยังดีเนาะ โอ้ เต้นอย่างยาวมาเลยอ่ะไอ้พวกนี้นี่ ดูดูดู <laughs> คนนั้นตลกอ่ะทุกคนดูดิ ดูเต้นแล้วก็หมุนไปหมุนมา โคตรตลก อี อย่ามาชนฉันนะ โว้ย อันนี้เสียงภาคนะ เราภาคเสียง อันนี้เราขับรถขับไปขับมา อุ๊ย อ๋อ นั่นบ้านลิฟต์นี่ที่เราเคยเอาไปให้ทุกคนดูแล้ว แต่เราอย่าเพิ่งไปดูอีกเลย เรากลับบ้านของเราดีกว่า ไป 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 แหวน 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 แต่ไม่ดีนะว่าบ้านเราอยู่ตรงไหน เดี๋ยวบอก บ้านคนใจดีมาถึงแล้ว บ้านคนใจดี มาถึงแล้ว เดี๋ยวเจอกัน 11:30 จบคลิปเลยตอนนี้ประมาณน้อยหน่อย หน่อยหน่อยหนึ่งอ่ะทุกคนนิดหนึ่งที่เราจะจบคลิป วันนี้คลิปมันอาจจะน้อยหน่อยก็ขออภัยเนาะทุกคน เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ตรงนี้ให้วาดรูปได้ด้วย เหมือนลิทูพีเลยอ่ะ มันมีให้วาดรูป วาดมั่ว ไปไปไป วาดมั่วมั่ววาดมั่วมั่ว ตอนนี้คือประมาณ 11:27 แล้ว กับ 3 นาทีเนาะทุกคนอีก 3 นาที มาเลย Hi ไม่เดี๋ยวมันแบนฉันอีก ฉันต้องรีบออกมาเลย 11:27 อยู่เดี๋ยวสัก 2 นาทีอ่ะ เอ้ย 3 นาทีดิ เพราะว่าเราจบคลิปอีก 3 นาที หลังบ้านยังไม่พาไปดูเลยขอโทษนะ อันนี้คือห้องน้ำส่วนตัวแบบสวย สวยงามมากเลยทุกคน งามมาก วันนี้ บ้านคนใจดีของเราจะมีคลิปน้อย อีก 2 นาที ตอนนี้คือเราก็ต้องขอบคุณผู้ติดตามทั้งหมด 64 คนด้วย ถ้าไม่มีภายในวันนั้นนะเพื่อนเราไม่ช่วย เราก็ไม่มีผู้ติดตามเยอะขนาดนี้หรอก เพื่อนเราช่วยเหลือเรา เราก็ต้องขอบคุณเพื่อนด้วยเหมือนกันนะ คุณฟิล์มฟาร์มเกมนะทุกคน ช่องนั้นคือฟิล์มฟาร์มเกมเป็นช่องเพื่อนพี่ ส่วนช่องของเราอ่ะ คือช่องเราชื่อช่อง Zeergame นะ พิมพ์ไปได้เลย ZERGAME นะทุกคนก็ ขอบคุณมาก โอ้ 11:29 แล้วอีก 1 นาที 1 นาทีช่วยนับหน่อยทุกคน อีก 1 นาที 1 นาทีไม่ได้นานอะไรขนาดนั้นเนาะ อีกหนึ่งเว้ย อ๋อ มึงขโมยอะไรนะอีเตี้ย อ้าว ทุกคน ไปจะละ พี่ออมสินเขาทำอะไรก็ไม่ ตอนนี้ประมาณอีก1 นาทีเราก็จะจบคลิปเรามาแบบมายืนหน้าบ้านมายืนหน้าบ้านเรา มายืนหน้าบ้านคนใจดีมาตั้งชื่อนี้ว่าบ้านคนใจดี ทุกคน 11:30 แล้วอ่ะทุกคนขอหาท่าเต้น หนึ่ง หาท่าเต้นที่สี่แล้วกัน โอเคทุกคนคลิปนี้เป็นยังไงบ้างบ้านคนใจดีวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยวันนี้ก็ต้องไปแล้วจ้ะขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับที่มาติดตามชมคลิปนี้ถ้าไม่มีคลิปนี้เราก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้ววันนี้ก็ต้องไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย